กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1กันยา64นะครับศิลาเลขนะครับ ศิลาเลขนะครับ ข้อมูลหลัก10นะครับ03 23 03 23นะครับ05 06 04 24 26 25 05 06 04 24 26 25นะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลัก0นะครับลองให้หลัก2นะครับ หลัก10เลขท้าย2ตัวนะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลัก2ลองให้หลัก4นะครับ26 24 25 20 26 24 25 20 46 40 45 44 46 40 45 44นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับศิลาเลขนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม1กันยา64นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่1กันยา64นะครับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับ ให้หลัก4หลัก8หลัก9หลัก2หลัก4หลัก8หลัก9หลัก2นะครับ492 482 849 829 492 482 849 829นะครับเป็นรางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับดับ10หน่วยบนนะครับงวดวันที่1กันยา64นะครับ ดับ10หน่วยบนนะครับให้มานะครับ12 13 18 23 28 38 11 22 33 88 12 13 18 23 28 38 11 22 33 88นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ดับ10หน่วยบนนะครับ ดับประจำงวดนี้นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกท่านกราบสวัสดีครับ